ผมชื่อบัสเป็นหุ่นยนต์ที่นั่งอยู่บนยานมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสาม วันแล้ว ซึ่งกิจวัตรประจำวันของผมก็คือการเล่น เอ็กซ์ โอ กับมอม ซึ่งเป็นยานแม่ของผม และดูคะแนนสิ ผมไม่เคยชนะเธอเลย
อยากเล่นอีกไหมล่ะ
เล่นอีก เล่นอีก เล่นอีก
เตือนภัย เตือนภัย มีพายุอุกกาบาตอยู่ข้างหน้ายานของเรา
โอ้โห จะชนไหมเนี่ย จะชนไหมอ่ะ โอ้โห ลูกใหญ่สุดเลยเอ้ย อ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Grow Up นะครับนะกับผม Gunnerism เองนะครับ ได้ก็เป็นเกมหุ่นยนต์น่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งยานแตกมาเองนะครับ แล้วเราก็ได้มาอยู่บนโลก ใบใหม่นะครับผม ซึ่งชิ้นส่วนของยานเราก็จัดกระจายไปทั่วนะครับนะ เราน่าจะต้องรวบรวมชิ้นส่วนของยานหรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นเกมยังไงนะครับผม ก็ดูเป็นเกมใสๆน่ารักนะ เหมาะกับแนวเด็กๆดีนะครับผม โอเค ลงมาแล้วเอ้ย มาแล้วข้าคือหุ่นกระป๋อง <laughs> น่ารักมากดูท่าเดินดิครับ โอ้โห มันดูเป็นหุ่นกระป๋องที่แบบว่า ดอกแดกมากเลย <laughs> ท่าเดินมันจะน่ารักมากนะครับผม โอเค อุ้ยมีหอยด้วย เอ๊ะเจ้าหอย เจ้าหอย มานี่ก่อน มานี่ ไปกับข้า เจ้าหอย ข้าไม่มีเพื่อน โอ๊ยจะจัดท่านโอ้โหตก ตก ตกน้ำ โอ้โห ตกน้ำ ไอ้เจ้าหอย มันเป็นความผิดของแก อ้าว อยู่ดีก็มีหุ่นยนต์โผล่ขึ้นมาครับผม น่าจะเป็นหุ่นยนต์สำรวจนะครับ เฮ้เฮ้สวัสดีเพื่อน นายชอบเป้าดาวดวงเนี้ย ฉันชื่อพอด ฉันชอบดาวดวงนี้มากเลย ดาวดวงนี้มันแจ่มแจ้ง ใช่ใช่ผม ผมก็ชอบดาวดวงนี้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย ลืม สำเนียง ผม ผมก็ชอบดาวดวงนี้เหมือนกันท่านเนอร์ทำไมเนี่ย ตามนายเลยเห็นไหมเนี่ย อ่า เขาบอกให้กดแท็บนะครับ เพื่อไปดูมุมมองของไอ้พอดนะครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะชื่อพอดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เราสามารถจะดูได้จากมุมมองข้างบนนั่นเองนะครับนะ สามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมในการบังคับดูแล้วก็ไปสำรวจได้นะครับว่าบนพื้นผิวนั้นมีอะไร อ่า เขาบอกให้เราเนี่ยไปเอาสิ มันมีอุปกรณ์อยู่ในนั้นแหละ โอเค งั้นเรารีบไปเลยครับผม สามารถกดเมาส์ซ้ายสลับกับเมาส์ขวาในการปีนนะครับผม ไปเลย เจ้าบัสไปเอาอุปกรณ์เร็ว มาแล้วข้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอหน่อย อุปกรณ์อะไร เออจะปึ๊บ โอ้ไอ้นี่มันคือโฟลาเด็ก สามพัน มันสามารถที่จะไปก๊อป ดี เอ็น เอ แล้วก็เอาพืชอะมาปลูกใหม่ได้อุ้ยมันสุดยอดไปเลย โอ้ฉันขอบคุณนายมากเลยสำหรับการช่วยเหลือขอบคุณที่อธิบายนะ นี่ไงเขาบอกว่าเครื่องนี้สามารถจะสแกนนะครับพวกพืชพวกนี้ได้ด้วยนะครับเราสามารถสแกนแล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกได้เพื่อใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านั่นเองโดยการจับไว้นะครับแล้วก็กด E ว้าวได้มาแล้วบอสได้มาแล้วอุ้ยมีนี่ด้วยมีมีเต่าทอง
ไงนายเต่าทองรอด้วย
ปะเต่าทองจมเอ่อเอ่อ เต่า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 ทอง เต่าทองอุ้ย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 ตกใจตกใจยังเลยอะเต่าทองอะไรมันมุดดินได้อะอุ้ยนายไม่ตายเหรอเต่าทองเออนายมุดดินลงไปนายไม่ตายเหรอโอ้ยฉันไม่ตายหรอกฉันมุดดินได้เป็นเต่าทองมุดดินน่ะไม่รู้จักเหรอเฮ้ยเต่าทองมุดดินทำไมต้องเหนือเหนือกันทั้งดาวเลยนะเนี่ยไม่เอาดีกว่าครับไม่สนใจไปดีกว่าครับเราขึ้นไปดีกว่านะครับเหมือนจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนั้นนะฮะเราต้องปีนเขาขึ้นไปครับ กดซ้ายสลับขวานะครับไม่ใช่ปีนง่ายๆเลยนะครับผม ในการปีนต้องกดเมาส์ซ้ายสลับขวานะครับก็จะปีนช้านิดหนึ่งนะครับโอเคมีพืชใหม่ให้เราสแกนแถวนี้ด้วยจัดไป จับไปเลยครับปั๊บแล้วกด E กด E เพื่อสแกนฟิวฟิง ได้มาแล้ว เราสามารถจะกด E ค้างไว้เพื่อเลือก seed ได้นะครับตอนนี้เราได้ seed ใหม่มาอันนี้รู้สึกว่ามันจะยาวๆนะครับเราน่าจะสามารถจะสร้างสะพานให้กับเราได้นะครับป๊าบ นี่ไงล่ะสุดยอดไปเลย ไปเลยไปเลย เป็นสะพานให้กับเราได้จริงๆนะครับอันนี้อันสูงๆนี่ใช้ได้เลยครับผมไป ปีนไปเลยบัสปีนไปเลย
ได้ครับผมผมปีนขึ้นไปแล้ว
ไปเลยบัสโดดไปดิลองเลยแล้วอุ้ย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 เลยเลยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกบัสอุ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตกโอ้ยโอ้ยไปต่อครับผมไปต่อรออะไรแล้วไปต่อนี่ไงปีนป่ายขึ้นไปปีนป่ายขึ้นไป ลุยไปเลยบัส เกมนี้ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับเนื่องจากมันต้องปีนขึ้นไปครับถึงแล้ว ว้าววันนี้คืออะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้เราใช้มือสองข้างแล้วก็เปิดออกครับ เปิด โอ้ยทับหัวโอ้โหหัวบัตแบนพอดีอะโง่ยอึด โอ้ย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 หนักหนักหนักหัว หัวบัตจะแบนอยู่แล้วว่ะเอาเลยฮะเปิดมาเลยฮะสี่ข้างครับเอ้ยสามข้างครับเอ้ยโอ้โหโอ้โหหน้าผมนี่ไถเลยครับผมไปครับไปครับของอันนี้คืออะไร ว้าวมันคือ jetpack เราสามารถจะพุ่งได้โอ้โหเราเลือกอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับผม Jetpack ของเรา เย่เยี่ยมยอดโอเคเขาบอกว่าเขาเจออะไร ลองไปหาเขาดูสิได้เลย ไปเลยครับผมไปหาพอดกันดีกว่า
เอ๊ะเจ้าพอร์ตนายเจออะไรอะ
ไปไปดูดีกว่าว่าเจ้าพอดเจออะไร เจ้าพอดเจอเหมือนเป็นยานของเราเหรอเนี่ยนี่มันชิ้นส่วนของยานเรานี่นา ยานเราชื่อว่ามอมนะครับเป็นแม่เหรอยานแม่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเราจะต้องหาทางในการซ่อมมันให้ได้นะครับผมเราสามารถจะกด space นะครับในการ tag ไว้นะครับว่านี่คือยานแม่ของเราที่เราจะต้องปีนขึ้นมาเอานะครับเราต้องขึ้นไปนะครับโอ้โหโคตรสูงเลยจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยเราคงต้องหาพวกพืชแปลกๆนะครับในการขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ โอเคตรงนี้มีอะไรเนี่ยตรงนี้มีคริสตัลครับ เก็บคริสตัลเลย เย้คริสตัลคือ power level เหรอ อืมสามารถจะเก็บเพื่ออัปเกรด power level ได้งั้นเหรอมีปุ่มอะไรตรงนั้นอีกอะไปดูครับ เฮ้ยมีพืชใหม่อีกแล้ว สแกนเลย ป๊าบได้มาแล้วโอ้ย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 พืชดีดหน้าแหกเลย โอ้ยนี่เป็นพืชนะครับที่เราสามารถจะโดดไปได้เลยนะฮะ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกไงอะเหมือนสปริงเด้งให้เรา ไปไกลๆอะครับมาเครื่องนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย เปิดเลยเอามือทั้งสองประสานไว้นี่อ๋ออันนี้คือเอาไว้ respawn point เหรอ เหมือนจุด save อะไรประมาณนั้นนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะ นี่เลยไปไปด้วยอันนี้แหละครับไปเลยอู้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าโอ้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 อย่าอย่าอย่าให้ฉันตกน้ำตกน้ำฉันตายนะ เดี๋ยวเราต้องเล็งให้ดีๆครับไปเลย ไปดิ วู้ ลงดอกบัวครับดอกบัวที่ไหนแล้วก็เรียกใบบัวโอเค กดสแกนไว้ครับผมเราสามารถจะปลูกใบบัวบนน้ำได้นะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่เลยเราจะได้ไม่ตกน้ำไง โอเคเอามาอุ้ย ตกน้ำตกน้ำโอ้ยอุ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 ้ยถ้าตกน้ำนี่เราตายเลยนะครับเนี่ยอุ้ยบัสเกือบตายแล้ว
ผมไม่ตายหรอก
ผมไม่ตายง่ายๆใช่นายจะไม่ตายง่ายๆเพราะว่าพี่กันเป็นคนเล่นไงใช่ไหม <laughs> พอพี่กันเป็นคนเล่นเนี่ยแหละนายเนี่ยจะตายอยู่แล้วไปเลยดีกว่า ไปไหนดีนะเอ้ยต้องช่วยเต่าทองก่อนโอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันจมน้ำโอ้ย
บันมาช่วยแล้วแป๊บหนึ่งอึดอึดอึด
นี่เออเป็นไงนายรอดแล้วนายรอดแล้วใช่ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วดีใจจังเลยเออดีมากไปเลยเจ้าเต่าทองตรงนั้นก็มีหอยอีกตัว เจ้าหอย เจ้าหอยไม่ควรอยู่ข้างบนเจ้าหอยไปอยู่ในน้ำ ไป ไปอยู่ในน้ำ มาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่บัสไม่ใช่บัสไปอยู่ในน้ำเออเจ้าหอยต้องไปอยู่ในน้ำหุยมีปลาด้วยอะ ปลาเยอะแยะเลยนี่มันดอกอะไรเนี่ยแปะไว้ได้ไหมแปะไว้สแกนเย้ได้ดอกไม้ใหม่แล้ว ไปเลยฮะน่าจะลอยได้นะอาจจะพุ่งโอ้ย เออพุ่งสูงด้วยแถมได้ jetpack อีกนะครับโอ้สูงอยู่พอสมควรเนาะ อึด ใบบัวไปเย่ โดดไปเลยวู้ ว้าวมีเจ้าปูด้วยเจ้าปู เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันใหม่อีกแล้วอ่ะเป็นแคคตัสนะโอ้มันเป็นแคคตัสครับ มันน่าจะเอาไว้เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาไว้ปลูกที่เนี่ยครับ พวกตามทะเลทรายนะครับอีพวกนี้เราเราถูกมันได้ไหมเนี่ยเราตายไหมเนี่ย โอ้โหเจ็บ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 โอ้เจ็บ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  มันเป็นหนามถูกไม่ได้ มี challenge อีกแล้วเหรอ ไปเลย challenge นี้ให้เราทำอะไร ตามไปเลยครับโอ้ให้เราเก็บไปเรื่อยๆฮะ ดูไม่ยากเท่าไหร่นะฮะอันนี้โดดไปเลย ไปเลย ไปเลย ไป ได้แล้วครับผมเราก็ลงไปข้างล่างนั้นครับ โอ้โหนี่ดงกระบองเพชรตายไหมเนี่ยโอ้โหเด้งหัวขาดหัวแตก ได้มาแล้วครับหนึ่ง challenge สุดยอดชนะหนึ่ง challenge แล้ว อุ้ยต้นกระบองเพชรตรงนั้นใหญ่มากครับต้องเข้าไปดูกันหน่อยแล้วล่ะ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปสู่ความเวิงว้างชิว สูงมากฮะอันนี้ผมชอบมากเลย อึ๊บ เย่ได้แล้วไปกันดีกว่า ได้ห้าอันแล้วคริสตัล มันมีตอนกลางคืนด้วยเหรอเนี่ยตอนคืนไม่ใช่มีตัวอะไรมากัดเราแล้วเนี่ย คงไม่คงไม่ dark อย่างนั้นหรอกมั้งผมว่ามันเป็นเกมใสๆนะคงไม่ dark ขนาดนั้น ปีนขึ้นไปดูดีกว่าครับว่าต้นกระบองเพชรมีอะไร อันนี้เขาจะพาเราขึ้นไปไหนผมอยากรู้ไปเลยลุยไปเลยวู้ วู้สูงมากอือหือ หืออย่างสูงอะ สูงมากเลยครับตอนนี้ ไปติดเจ็ตไอพ่น ส่งเราขึ้นไปอีกครับ อยากขึ้นไปสูงๆแล้วอะ ตัวตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้อะครับ ไปดูกันดีกว่าไป ไปเลยวู้ไอพ่น ลงอึสอ๋ออันนี้เป็นเหมือนจะเป็น teleport นะครับหรือว่าจุด respawn point นั่นเอง พุ่งไปเลยชาวโลกไปครับไปครับโอ้โหตรงนี้ลงยากหน่อยฮะ ลงยากหน่อยฮะ ถึงแล้วโอ้ค่อยชั่วอึชค่อยๆปีนขึ้นไป เหลืองๆนี่คืออะไรอยากรู้ เป็นเหลืองๆครับเป็นเหลืองๆคืออะไร อะไรอะ กด E โอ้โหโอ้โห ว้าว ว้าว วู้ โอ้โอ้ โอ้ติดติดติดบักแดกติด ข้างบนนี้มีอะไรอะอยากรู้อะ ตื่นเต้นจังเลยครับโอ้โหเกมนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้น่าตื่นเต้นมาก โอ้โหเมฆเมฆมาบดบัง อย่าอย่าเราไม่อยากไป โอเคมาตรงนี้ครับค่อยๆขึ้นไปครับอืมมาเก็บคริสตัลอันเดียว อุ้ยมันสูงมากเลยท่านผู้ชม ไปไป ฝั่งนู้นเลย ฮึบ อ่าอยากไปทางฝั่งนู้นด้วยครับ ผมก็อยากรู้ว่าฝั่งนู้นมันสามารถจะโตได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ลองไปดูฮะ ฮึบ ไปเลยโอ้พาเราไปไหนอีกเนี่ยโอ้สุดยอด อุ้ยอันนู้นเลยเหรอ เอาเอาอย่าเพิ่งเลี้ยวดิ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้เราบังคับทิศทางโตมันได้ครับโอ้สุดยอดสุดยอด สุดได้แค่นี้อืมมันก็จะมีระยะทางของมันนะครับ กระโดด ไปเลยถึงถึงโอ้โห โอ้ยอือหือ โอ้ เสียวมาก กลัวตกมากเลยตอนนี้ อุ้ยอุ้ยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมือเปียกเลยครับตอนนี้มือแฉะเลยตื่นเต้นมากโอ้โหเมฆมาบดมาบังอีก ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งสี่ร้อยกว่าเมตรแล้วนะครับมาดูว่าข้างบนนี้มีอะไรครับอุตส่าห์ รีบมานะครับเนี่ย มีต้นกระบองเพชรหนึ่งอันพระเจ้า เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยสูงมากเลยท่านผู้ชม จะเป็นลมแล้วเนี่ย เราควรลงแล้วแหละ ว้าวตกโอ้ไม่โอ้ไม่ตกแล้ว ตกแล้วเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บตกแล้วมันเจ็บโอเค โอ้ยไปดีกว่าครับ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า นี่ไง ยานแม่เราอยู่ตรงนี้เราต้องขึ้นไปแต่มันมี ability หลายอย่างเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆ ability นี้เอ้ยเราต้องไปตรงนี้ดีกว่านะครับใช่เลยเราจะไปเอา ability ตรงนี้ครับแล้วคราวหน้าเราค่อยมาเก็บชิ้นส่วนยานแล้วกันนะครับผมอยากรู้ว่า ability ตรงนี้มีอะไรครับไปเลยโยนบัวไป อ่าบัวเราเกิดแล้ว โยนไปอีก โยนบัวไปโยนบัวโยนบัว ไปเลยเออโตใกล้ๆกันก็ได้ครับ อ่า โอเคไปถึงเลยฮะ ไปไปดู ability แล้วพอก่อนนะครับผมไปดูดิว่า ability ใหม่คืออะไรนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมไปเลยลุย ไปเลย ส่งขึ้นไปสู่ความเวิ้งว้างวู้ ability ใหม่คืออะไร ขอดูหน่อย ability ใหม่ มาแล้วผมมาแล้วเปิดออกมา เปิดออกดูโยฮูฮู ability ใหม่ของบัตอึดโอ้ยหน้าแหก ชึบ มา เก็บเลย วิ่งอะไรอ่ะเรากด C โอ้ยกด C กิ้งได้ ability ใหม่ของบัตเอง โอ้สามารถชาร์จแล้วไปได้เร็วขึ้นนะครับสุดยอดฮะ เหมือนกับเราวิ่งอะสปินไปเลยวู้ สุดยอดมากครับ โอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้ตกน้ำตายเลยเออ <laughs> ซนไงบัตซนไงโอเคครับผมตอนนี้ก็โอ้โหได้ท่ากลิ้งมาใหม่นะครับ ไงก็ขอบคุณที่ตามชมแล้วกันนะครับถ้าชอบหรืออยากดูต่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เมนว่าอยากดูต่อกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปเนาะถ้าผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทำให้น้องๆแบบหายเครียดแล้วก็สนุกเพลิดเพลินไปกับคลิปผมได้ผมก็จะดีใจมากนะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับไปเลยสู่ความเมืองว้างบักบัด ลุยวู้ ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆตามนี้เลยนะครับผม
ไม่ธรรมดาจริงๆนะ skin ก็เปลี่ยนไปนะครับ จะสดใสเฟี้ยวๆสไตล์หนูน้อยนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆบอกต่อเพื่อนๆด้วยถ้าคลิปนี้สนุก
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นแบบ challenge กันนะครับนะซึ่งแขกรับเชิญคนแรกก็มาเลยนะครับคุณขวัญเจ้าเก่านะครับเพิ่มเติมคือ
แนะนำกันนะครับช่วยๆกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมก็กด
ใหญ่
เพิ่มเติม
subscribe ไว้ด้วยนะคร
นะครับ
เออเพิ่มเติมคือนมใหญ่
ับ
ยังไม่จบกับนมนะครับ โอเคครับผม ผมก็จะมี lucky block ตรงนี้